สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ จะเป็นสมเด็จส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ นี่ เผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่นะครับ องค์ละ200 บาทนะครับทุกรายการนะครับ นี่ฮะ ก็เอาเป็นพิเศษแล้วกันนะครับเอานี้ รายการละ200 บาท2รายการ300แล้วกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวองค์ต่อมานะครับ นี่ เป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับไม่ทราบที่นะครับ เดี๋ยวผมซูมอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ชอบรายการไหนนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้สวยงามเลยนะครับ อันนี้แบบเหมือนดักคโนเลยนะครับองค์นี้นะครับดูนะ นี่ฮะ ถ้าไม่ดักคโนก็ ขุนอินนะครับ นี่ องค์ต่อมานะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นข้างยันนะครับอันนี้อาจจะเป็นวัดหลักสี่ก็ได้นะครับ บางทีก็จะเป็นแบบ เป็นของหลวงปู่หินวัดระฆังปลุกเสกกันนะฮะนำไปออกที่วัดหลักสี่นะครับ ครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300นะครับ นี่ฮะอันนี้เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ ครับ นี่นะครับองค์ต่อมานะฮะ อันนี้พิมพ์ทรงวัดระฆังเลยนะครับนี่ครับ หนามากเลยนะ ครับ องค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่นะ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ เนื้อหาเก่านะ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ